สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters
มาสู่รายการเจาะใจช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงของคอลัมนิสต์ครับ วันนี้เป็นคุณอุ๋ยบุดดาเบลสครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
มาเห็นบอกมีเรื่องดีๆที่ไปร่ำเรียนมา
ครับยังเรียนไม่จบครับ
สำเร็จวิชาหรือยังจันทโคลบเอ้ย
<laughs> ยังครับ
ยังเหรอ
<laughs> ยังร่ำเรียนอยู่ครับยังฝึกวิชาอยู่ครับ
สิ่งที่เรียนคืออะไรกัน
ผมเรียนหลักสูตร CBT นะครับ Cognitive Behavior Therapy เขาเรียกว่าเป็นจิตบำบัด
อืม อืม
เช่นอาจที่เยอะๆในยุคปัจจุบันคือโรคซึมเศร้า
อ่า
โรค anxiety วิตกกังวลอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นสับเซตของจิตแพทย์ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็สอนโดยจิตแพทย์เรียนที่คณะแพทยศาสตร์นี่แหละครับ
อ่า โอ้
ครับ ก็
ระยะเวลา
ของผมหลักสูตร1ปีครับครับ
1 ปี
Diploma โปรแกรม
วิชาที่คุณได้รับไปคือการไปรักษาคน
เรียกว่ารักษาด้วยการปรับความคิดหรือปรับพฤติกรรม
วิชาชีพนี้มีมานานยังในประเทศไทย
โอ้เป็น10ปีแล้วครับ ก็คือมันเป็น
คือไม่ใช่จิตแพทย์เป็นเรียกเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกจิตแพทย์นี่แหละครับแต่การใช้วิธีนี้ไม่จำเป็น
แต่ไม่ใช่แพทย์
ไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์ก็เรียนได้ ก็
ต้องมีวุฒิอะไรถึงไปเรียนได้
อย่างที่ผมไปเรียนก็คือขั้นต่ำปริญญาตรีแล้วค่อยไปสมัครเรียนในต่างประเทศเนี่ยจากผลงานวิจัยนะครับจากกลุ่มทดลองที่ทำกันมาเป็นระยะเวลาเป็น10ปีนะครับเขาบอกว่าผลมันเท่ากับใช้ยารักษา
อืม ฟังดูดีนะ
แต่ฟังแบบนี้แล้วทุกคนบอกอ้าวแล้วถ้างั้นจะกินยาทำไม
กินยาทำไมเพราะว่าบางทีถ้าอาการมันหนักกว่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับทุกอย่างมีข้อจำกัดเพราะอย่างวิธีนี้เนี่ยถ้าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องความทรงจำหรือการใช้ตรรกะเหตุผล
อืม
ก็จะรักษาด้วยวิธีนี้ไม่ได้เรียกว่าถ้าเป็นหนักมากเป็นจิตเภทเลยก็จะรักษาด้วยวิธีนี้ไม่ได้เพราะอันนี้มันต้องเป็นการพูดคุยแล้วเจ้าตัวต้องกลับไปทำการบ้าน
อ่า
กับตัวเอง
อ่า
เขาเปรียบว่าผู้ป่วยเนี่ยหรือเคสเป็นคนขับรถ ถ้าเป้าหมายคือการรักษาหายเนี่ยหายจากซึมเศร้าหรือหายจากโรควิตกกังวลเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ผู้ป่วยเป็นคนขับรถด้วยตัวเอง
อืม
แต่ผู้รักษาเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็คอยบอกคอยชี้ว่าเอ๊ะมันมีเส้นทางตรงนั้นนะ
อ๋อ อ่า ตรงนี้ชะลอหน่อยนะอ่า
ลองเลี้ยว ลองเลี้ยวไปดูไหมลองไปสำรวจตรงนั้นไหมด้วยกัน
อ่า แต่ไปไม่ไปอยู่ที่คุณ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่สะกดจิตสะกดใจอะไร
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ จริงๆแล้วถ้ายกตัวอย่างง่ายๆว่าคนเราจะ
อืม
มีอารมณ์ความคิดเนี่ยเวลาเรามีอารมณ์ขึ้นมาเราจะซึมจะเศร้าหรือจะวิตกกังวลเนี่ย
ครับ
มันจะเริ่มจากความคิด ใช่ไหมครับมีความคิดแล้วตามไปด้วยอารมณ์
ใช่ ครับ
และความคิดที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันเรียกว่า automatic thought ถ้าอย่างภาษาพุทธเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง
อืม
ก็คือพี่ดู
มันวาบขึ้นมา
ใช่ครับมันโผล่ขึ้นมาเองมันโผล่ขึ้นมาเอง
อ่า
และการที่มันโผล่
ห้ามไม่ได้ด้วย
มันห้ามไม่ได้ใช่ครับแล้วโผล่ขึ้นมาเองมันโผล่มาจากอะไร
อ่า
ถ้าทางพุทธจะใช้คำว่าสัญญาคือความทรงจำในอดีต
อ่า
แต่ ทางจิตวิทยาเนี่ยเขาจะเรียกว่า core belief หรือหลักความเชื่อหลัก
ผมนึกว่าเพราะมันมีสิ่งเร้ามากระตุ้น
ๆมีสิ่งเร้ามากระตุ้นก็ใช่ครับแต่พอมากระตุ้นเนี่ย
อ่า
อะไรที่ทำให้มันกลายเป็นนิสัยเป็นประจำบางคนเจอสิ่งเร้าเดียวกันทำไมเขาไม่เป็น
อ่า อ่าอ่า
แต่ทำไมบางคนเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเกิดอาการขึ้นมา
อ่า
มันก็ต้องมีเหตุในอดีตมาก่อน
อ่าโอเคเข้าใจแล้วอ่า
ครับ และเหตุในอดีตเนี่ยถ้าเกิดมันฝังใจมันก็จะกลายเป็นหลักความเชื่อที่ยึดถือเป็นหลักหรือเรียกว่า core belief ความเชื่อหลักๆใช่ครับก็จะเป็นความ
ออโต้เกิดเป็นทุกครั้ง ใครมองหน้าต้องมีเรื่องกับมันทุกครั้ง
คนก็จะเป็นแบบ
ในขณะที่คนอื่นเขามองหน้ากันก็ไม่เป็นไร
ใช่บางคนอาจจะเคยโดนมองหน้าแล้วเกิดมีปากเสียงกันก็จะมีความทรงจำว่าถ้ามองหน้าแปลว่าอ่ะ
มีเรื่องอ่า อ่า
อยากลองของเหรอแต่บางคนมองหน้าอ๋อเขาแบบอยากเชื่อมสัมพันธไมตรีใช่ใช่ครับถ้าอย่างนี้เราก็ต้องมา
อ่า อ่าอ่า เออเพราะเราหน้าตาดีเขาอยากมองคุณก็ได้อ่า
challenge ความคิดครับว่าคุณคิดว่าการมองหน้าเนี่ยมันแปลความหมายได้กี่แบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่การรับฟังให้เขาระบายอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเหมือนเราพยายามเข้าใจความคิดเขาว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร
อืม
อย่างสมมติเขาบอกว่าให้ดูจากเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์มันเกิดแล้วคุณเป็นทุกข์เนี่ยเน้นที่เรื่องปัจจุบันนะครับปัจจุบันขณะถ้ามันทุกข์จนไม่ได้เป็นปัญหานี่มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นทุกข์เรื้อรังเนี่ยครับจน รบกวนการใช้ชีวิตเช่นถ้าพี่ดูกลัวหมาหรือกลัวแมวมากๆแล้วก็คนกลัวหมากลัวแมวก็มีเยอะแยะแต่ถ้ามันขนาดที่ว่า
ผมมีเพื่อนเป็นงั้น
ออกจากบ้านไม่ได้
เอาสิ่งที่ผมเป็นเลย
ครับ
ถ้าผมสามารถยืนอยู่บนตึกชั้น5
ครับ
ที่ไม่มีอะไรกั้น
ครับ
ตรงขอบ
ครับ
แล้วเฉยๆมองวิวอย่างมีความสุขเอ๊ะไอ้บ้านเพื่อนเรามันอยู่ตรงไหนว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
โดยไม่ขาสั่นโดยไม่กอดอยู่ข้างๆพื้นแล้วก็อย่างนี้
ครับ
ผมยังมีความสุขแต่ผมทำไม่ได้
แล้วถ้าพี่ดูลองจินตนาการว่าถ้ามันหายจากอาการนี้แล้วพี่ดูจะมีความรู้สึกยังไง
อืม ดี
รู้สึกดีครับ
โดดบันจี้ทุกวัน
อ่า
อ่า
ถ้าอย่างนี้พอมี motivation มีแรงบันดาลใจที่อยากรักษาแล้ว
อืม
อย่างนี้เรามาดูกันว่าเหตุการณ์ก็คือการไปยืนอยู่บนที่สูง
ครับ
ความรู้สึกก่อนพี่ดูรู้สึกยังไงครับ
รู้สึก ไม่ดีครับ ตกได้ แรงโน้มถ่วงมีจริง
ไม่ใช่ครับถ้าบอกว่าตกได้แรงโน้มถ่วงมีจริงอันนี้คือความคิดไม่ใช่ความรู้สึกความรู้สึกจะเป็นคำสั้นๆเช่นกลัว
กลัว
กังวล
กังวล
อะไรที่ทำให้พี่ดูรู้สึกกลัว
ตกไปแล้วตาย
วันนี้ กลัวตายกลัวตกไปแล้วตายนี่คือความคิด
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเขียนชาร์ตว่าตรงความคิดเนี่ยก้อนความคิดเนี่ยเขียน
ก้อนความคิดของเราก่อนในชาร์ตฟึ้ง
ครับเขียนว่า พี่ดู
มีอะไรออกมาบ้างเมื่อไปเจอสิ่งนั้น
ครับ ตกไปมีโอกาสที่จะตกใช่ไหมครับเขียนว่ามีโอกาสที่จะตก
ใช่ ใช่
แล้วมีความคิดอะไรขึ้นมาอีกครับ
ตกไปแล้วตาย
ตกไปแล้วตายแน่
ขนาดยืนอยู่มีขนาดว่าตึกก็พังได้นะสมมุติมันมาพังตอนเรายืนพอดีอ่ะ
ตึก ความคิดอันนี้นำไปสู่ความรู้สึกก็คืออารมณ์ที่บอกว่ากลัวและกังวลใช่ไหมครับความกลัวความกังวลนำไปสู่ความรู้สึกทางร่างกาย
อืม ขาสั่นมือสั่นหายใจเร็ว
ขาสั่นมือสั่นครับ
อยากออกจากตรงนั้น
หายใจที นี่ก็จดก็เป็น3อย่างนะครับความคิดอารมณ์ความรู้สึกและอาการทางร่างกายต่อมาอันสุดท้ายพฤติกรรมมีพฤติกรรมยังไงบ้างครับ
อ่า ครับ
แต่กี้พี่ดูบอกว่าพี่ดูหลีกเลี่ยงไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนั้นมาครับ
เสมอ
คราวนี้เราก็ต้องมาเลทความรู้สึกว่าความรู้สึกกลัวพี่ดูจาก0 ถึง 10พี่ดูมีความรู้สึกกลัวระดับไหน
ถ้าผมยืนตรงนี้ 11ถ้าผมยืนตรงนี้8โอเค
ครับ มาลองชวนคิดว่า มันมีโอกาสที่ กี่เปอร์เซ็นต์มีจำนวนเยอะแค่ไหนที่คนมายืนอยู่ตรงขอบแล้วอยู่ดีตกไปหรือตึกถล่ม
ก็น้อยถ้าเอาตามความจริง
ที่พี่ดูคิด
หรือตึกถล่มนี่ยิ่งแทบจะ
ครับ
0.0000 อะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะเปอร์เซ็นต์
ครับ มุมมองกับพี่ดูเรื่องความน่าจะเป็นที่จะตกลงไปเนี่ยมันน้อยลงไหมครับ
น้อยลง
อืม
ดีขึ้นเว้ย
อืม
คุณพูดเหมือนพี่ล็อก
<laughs>
คือเมื่อพัฒนาจากการกลัวความสูงไปสู่การกลัวอะไรเช่นขึ้นเครื่องบินเช่นอะไรพวกนี้ไปเรื่อย
ยังไง ครับ
เขาก็จะถามว่าคุณรู้ไหม วันหนึ่งมีกี่เที่ยวบินในโลกหนึ่งใบที่บินกันอยู่เนี่ยเวียวเวียวเวียวเนี่ยเป็นหมื่นหรือมั
ครับ ครับ ครั้บใช่ครับ
งนะ แล้วมันกี่ปีเราจะเจอข่าวว่าตกสักลำหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับอันนี้คือวิธีหนึ่งในการรักษาเลยครับพิสูจน์ด้วยความจริงครับเพราะวิธีนี้ต้องวัดได้ว่าคุณดีขึ้น
ในการ
มันก็คือการพาให้ผู้ป่วยเนี่ยมองเห็นโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นเราใช้ตั้งคำถามให้เขาคิดเพราะว่าถ้าเราพูดบอกเขาไปเลยมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเรา แต่ถ้าเราตั้งคำถามแล้วให้เขาคิดด้วยตัวเอง
ว่าความเป็นจริงของโลกคืออะไร
ครับแล้วมุมอื่นมันเป็นยังไงมองแบบอื่นได้ไหม
อ่า
ความจริงมันจะเกิดขึ้นในใจเขาเพราะเขาไตร่ตรองด้วยตัวเองเกิดอารมณ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ให้บันทึกไว้เลยว่าอารมณ์นั้นคืออะไร
อ่า
เศร้าหรือกังวล
อ่า
หรือ น้อยใจให้บันทึกไว้แล้วก็ให้บันทึกความคิดอย่างที่ตะกี้ถามครับว่าพอรู้สึกแบบนี้แล้วความคิดเป็นยังไงเพราะตอนแรกผมถามพี่ดูว่าพี่ดูรู้สึกยังไงพี่ดูพูดมาเป็นความคิดถูกไหมครับ
อืม
ไม่ได้พูดมาเป็น
ความรู้สึก
ความรู้สึกซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นแบบนั้นคนไม่ค่อยรับรู้อารมณ์ตัวเองพอมันเริ่มรู้อารมณ์มันจะย้อนไปหาความคิดได้ หาความคิดแล้วก็ดูพฤติกรรมกับอาการทางร่างกายถ้าผมยกตัวอย่างนะครับแก้จุดหนึ่งมันจะส่งผลกับทุกอันเพราะมันจะเชื่อมโยงกันอย่างเช่นคนที่เป็น กลัวการออกสังคม
อืม
ถ้าถามว่าอ้าวคุณกลัวเนี่ยความคิดคุณคืออะไรทำไมถึงไม่อยากออกไป อ๋อเราเป็นคนพูดไม่เก่งพูดอะไรออกไปแล้วเดี๋ยว
อืมครับ
ดูโง่แล้วคนเขาจะไม่รักไม่นับถือเราพฤติกรรมคือหลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน พอหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านก็ไม่เจอใครพอไม่เจอใครก็รู้สึกว่าไม่มีใครให้ค่าเรา
อ๋อเกิดทุกข์อันใหม่
ไม่มีใครสนใจเรา ใช่ครับมันก็จะวนเป็นวงจรอยู่อย่างนี้ไม่มีใคร
บางทีแก้อันหนึงมันไปแก้อีกอันหนึ่งด้วย
ใช่ครับก็ถ้าอย่างนี้ต้องทดลองแก้ที่พฤติกรรมลองออกไปพูดคุยกับเขาไหมเราลองถามเขาดูก็ได้ว่าเขามองเราว่าเราพูดจาไม่รู้เรื่องหรือเราโง่จริงหรือเปล่ามันเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนก็ได้
อืม อืม
ถ้าพิสูจน์แล้วเอาไม่ใช่เราคิดไปเองนี่หว่าพอทำอย่างนี้แล้วเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นมันคือการทดลองครับเหมือนคนกลัวความสูงก็เหมือนกันหรือกลัวสัตว์บางชนิด คนกลัวหมากลัวแมวเขาก็ให้มีการทดลองว่าลองไปอยู่ใกล้ๆไหมสักนิดนึงจากอยู่ไกลๆ
อืม
เริ่มใกล้เข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนเริ่มคุ้นชิน เราก็ดูเอ๊ะมันทุกตัวมันต้องกัดเราเหรอ
ไม่กัดทุกตัวหรอก
มีหมาที่ไม่กัดไหมหรือแมวที่มันไม่ข่วนทุกตัวไหมพอมันเริ่มพิสูจน์ด้วยความจริงแล้ว ด้วยพฤติกรรมครับความคิดก็จะเปลี่ยนอารมณ์ก็จะเปลี่ยนตาม
โอเคนี่คือตัวอย่างของอุปนิสัยบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเองกับใครก็ได้แล้วก็มันกลายเป็นทำให้วิถีชีวิตเราไม่ราบรื่นบางอย่างแก้ไขด้วยการมองวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจบางอย่าง
ครับ ครับ อันนี้ผมเลยอยากโปรโมทว่ามันหาอ่านลอง
นะ
search อินเทอร์เน็ตได้ CBT เนี่ยเราลองดูกระบวนการเอาไปลองฝึกด้วยตัวเองได้ถ้าแค่เบื้องต้น
มันมีข้อมูลให้
ใช่ครับใช่ครับ
search ว่าอะไรนะ
CBT
อ่า
ครับขอเสริมนิดเดียวครับว่าอันนี้ข้อดีคือโอกาสกลับมาเป็นซ้ำต่ำกว่าการทานยา
ครับ อ่า
เพราะว่ามันเป็นการฝึกนิสัยใหม่
อ่าฮะ
แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเป็นหนักก็ต้องใช้ยาช่วยแต่วิธีที่ดีที่สุดที่มีคนใช้และเห็นประสิทธิภาพดีที่สุดคือใช้2อย่างคู่กัน
โอเค ผมเดาว่าหัวข้อนี้จะสามารถแตกแขนงมาสร้างประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมในตอนอื่นๆได้อีกอยากให้เป็นอย่างนั้นวันหลังมาเล่าเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือกรณีศึกษาแบบพี่ผมไปดูมาแล้วยอดนิยมตอนนี้เราเป็นอย่างนี้เราลองมาฝึกอันนี้เพื่อให้ช่วย
ครับ ยินดีครับ ครับ
แก้ไขสิ่งนี้กันไหมดีไหม
ครับ ดีครับ
นะฝากคุณอุ๋ยไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับอุ๋ยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เรื่องอะไรในชีวิตของเราที่ ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
รู้เรื่องอารมณ์ตัวเองอารมณ์ความรู้สึกความคิดส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าความรู้มันมี2อย่างเห็นชัดๆเลยว่าความรู้ในการทำมาหากิน
น่าสนใจ อ่า อ่า อ่า
เลี้ยงตัวเองให้อยู่รอด
อ่า
กว่าความรู้ในการจัดการความสุขความทุกข์ในใจเราถ้ารู้อารมณ์รู้ความคิดความรู้สึกตัวเองหาต้นเหตุของทุกข์ได้และจัดการกับมันได้ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่
ยิ่งดี
ตอนนี้เรามีอารมณ์ยังไงตอนนี้เราคิดอะไรอยู่
อืม อืม
ในความคิดที่มัน โผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติบ่อยๆเนี่ยอย่าไปห้ามมันก็แค่รู้ว่ามันมาแล้วเราจะรู้จักตัวเองว่าจริงๆเราเป็นคนขี้อิจฉาหรือเราเป็นคนขี้หงุดหงิด
อืม
หรือเราเป็นคนท้อแท้คือถ้ารู้นิสัยตัวเองบอกตัวเองได้ว่าเรามีจริตนิสัยแบบนี้มันจะได้หาทางแก้ถูก
อืม